สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ้าคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีส่วนผสมแค่3อย่างเลยนะคะ ซึ่งจะช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงขมิ้นนะคะ หรือใครจะใช้เป็นสมุนไพรพอกหน้าตัวอื่นก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยให้แผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็ว ช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้ขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือ1/4ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้รสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่ม ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามใบหน้าเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวนะคะ ใครแพ้น้ำมะนาวก็ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศหรือน้ำสับปะรดแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ลงไปเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเรามาผสมให้เขาเข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ เราใส่น้ำมะนาวแล้วก็เป็นขมิ้นสีเหลืองด้วยนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่เลยนะทำออกมาแล้วเนื้อก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ เนื้อครีมก็จะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน พอกหนาๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใจกันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ